สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ กลับมาทักทายกันอีกแล้วนะคะ ทักทายจากเมืองเบอร์เกนประเทศนอร์เวย์ค่ะ มื้อนี้แม่นุชอยู่ในป่าจ้านี่สิพาไปหาเห็ดเนาะแม่นุชสิพาไปหาเห็ดเผิ้งหวานจ้าแต่ว่าก็ได้ chanterelle มาแล้วนิดหนึ่งเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามื้อนี้แม่นุชสิได้เห็ดเผิ้งหวานบ่เนาะเห็ดผึ้งหวานนะคะ หรือว่าภาษานอร์เวย์เอิ้นว่า Steinsopp หรือว่าภาษาอังกฤษมัน porcini อหย่างจักอย่างนี่แหละเนาะเดี๋ยวไปหากันจ้ะแม่นุชอยู่ในป่าแล้วเด้นี่ นี่ก็เป็นป่ารอบที่แล้วที่เคยหาเห็ดมันปูหรือว่าเห็ด chanterelle นั่นล่ะจ้ะเนาะ นี่จ้ะแม่นุชย่างไปย่างมาแม่นุชก็พ้อ เห็ดมันปูล่ะจ้ะนี่เห็นบ่ นี่เห็ดมันปู นี่ เห็ดมันปูหรือว่าเห็ด chanterelle จ้ะ พ้อหมู่หนึ่งล่ะอยู่นี่ นี่ เนี่ยจ้ะเห็นบ่ในป่าหญ้า นี่จ้ะ นี่ นี่จ้าเห็ดมันปู ดอกเขาจะเป็นแบบนี้ เหลืองๆแบบนี้เนาะจ้ะแล้วก็นี่ข้างล่างจะเป็นแบบนี้ นี่หลายดอกเลยมองนี่ นี่ นี่จ้ะ นี่ ตะกะ จ้ะ เดี๋ยววันนี้แม่นุชจะพาไปหมองที่ เก็บประจำทุกปีเลยเนาะไปเบิ่งเห็ดเผิ้งหวานกันเลยจ้ะ เลาะหาเห็ด chanterelle นิดนึง แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเบิ่ง เห็ดเผิ้งหวานกัน ว่าสิมีบ่เนาะจ้ะ นี่ทางที่ เคยไปหาทุกปี แม่นุชมุ่งหน้าไปตรงนั้นก่อน สามีกับลูกขับรถวนถ่าอยู่จ้ะ จะพากันไปเบิ่งตรงนู้น ว่าจะมีบ่เนาะ เข้าป่าหาเห็ดรอบที่สองจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน แม่นุชได้ย้านฝนตก มื้อนี้เอาเสื้อกันฝนมานำอยู่จ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่า จะมีบ่ เห็ดเผิ้งหวานที่อยากกิน ได้ chanterelle มานำนิดนึงจ้ะ โอ้ย ย่างขึ้นภู เมื่อย ปีที่แล้วแม่นุชเคยพ้อเห็ดเผิ้งหวานอยู่แถวนี้ละจ้ะ หาเบิ่งว่าจะมีบ่ อันนี้จะเป็นต้นบลูเบอร์รี่เด้อจ้ะ นี่ หลายอยู่นี่จ้ะ นี่ บลูเบอร์รี่ทั้งนั้นเลยจ้ะ แม่นุชคิดว่าเห็ดเผิ้งหวานน่าจะบ่ทันเกิด เพราะว่า เนี่ยแม่นุชมาปีที่แล้ว หม่องปีที่แล้วที่เคยเก็บจ้ะ คือมิดแท้ ปกติถ้าเกิดเนี่ยเขาจะตั้งอยู่แบบนี้เลยจ้ะ เกิดมานำแบบเนี้ย ใต้ต้นสนแบบนี้เลย หรือว่าปีนี้มันบ่เกิด เนี่ยปกติแถวจั่งซี้แถวเนี้ยแม่นุชจะหาเห็ดหนังไก่เนาะ นี่ เห็ดหนังไก่ หรือว่าภาษานอร์เวย์เอิ้นเห็ดอิหยังเนาะ ลืมคิดบ่ออกอีกละ นี่ พริกซบ ภาษานอร์เวย์เอิ้นพริกซบ ภาษาอังกฤษเอิ้นอัน อิหยัง เหม็นนะ ภาษาอังกฤษเอิ้นอิหยัง ภาษาอังกฤษเอิ้นเห็ดเหม็นแหม เดี๋ยวแม่นุชขึ้นไว้ให้แล้วกันจ้ะ แม่นุชจำบ่ได้ เนี่ย ปีที่แล้วแม่นุชเก็บเห็ดหนังไก่ เก็บเห็ดเผิ้งหวานแถวนี้แหมจ้ะ นี่ เห็ดปีกนกก็อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวไปเบิ่ง คิดว่าน่าจะบ่ทันเกิดจ้ะ นี่ ถ้าเกิดแล้วเขาจะอยู่แบบนี้ ตั้งจุกุจิกิอยู่แบบนี้เลยจ้ะ นี่ แถวนี้จ้ะที่แม่นุชเคยพ้ออันเห็ดหนังไก่ เห็ดปีกนก เห็ดอิหยัง ปีนี้มิดคักจ้ะ ได้ kantarell มานิดเดียว ย่างเห็ดบงเห็ดเบื่อ เห็ดอิหยัง เห็ดไข่มงไข่มุกอิหยัง เห็ดเบื่อก็บ่ทันเกิดจ้ะ มันบ่เกิดบ่ปีนี้หรือจั่งใดบุ แม่นุชบ่เห็นเลยนี่ มิดคัก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเห็ดเผิ้งหวาน หม่องที่แม่นุชเคยเก็บปีที่แล้วเนาะ ไปจ้ะ อันนี้จะเป็นอันทางไปฮิตะเขาเจ้าจ้ะ นี่ เดี๋ยวตอนย่างออกไปแม่นุชสิพาย่างออกไปทางนี้เนาะ เดี๋ยวไปหาเบิ่งเห็ดกันจ้ะ จะมีบ่ มิดคักแท้ มิดคัก แถวนี้ละ นี่ปีที่แล้วนั่น แม่นุชเห็นเห็ดอันปีกนกดอกบักใหญ่บักใหญ่แหมจ้ะ อยู่แถวนี้ ปีที่แล้ว เกิดนำทาง เกิดนำอันนี้ ปีนี้ผัดคือบ่มีเนาะ เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งหม่องนี้ ถ้าบ่มีแม่นุชก็จะออกแล้วละ แม่นุชจะไปหาพ่อลูก ไปหาเด็กน้อยเนาะ เพิ่นพาลูกไปย่างเล่นอยู่ทะเลจ้ะ นี่แม่นุชสิย่างขึ้นไปตรงนี้ ไปเบิ่งว่ามันจะมีบ่ ไปยากยากเด้จ้ะ เข้าป่า วิถีเมียฝรั่งบ้านๆ หมากบลูเบอร์รี่ก็มีอยู่เด้นี่นะ โอ้ย บลูเบอร์รี่ก็หลายอยู่เด้จ้ะ บ่มีผู้ใดมาเก็บบ่ บลูเบอร์รี่แหม คือหลายอยู่แหม บ่มีคนเก็บซ้ำ พุ้นน่ะ เต็มอยู่แหม ย่างไปเบิ่งเห็ดเฮา นี่จ้ะ แม่นุชมาหม่องเก่า ปีที่แล้วหม่องนี่นี่ โอ้ย เกิดแบบเต็มเลยจ้ะ เฒ่าถิ่ม แม่นุชมาเก็บบ่ทันแหม แถวนี้ทั้งนั้นเลยจ้ะ ปีที่แล้ว ปีนี้คือว่ามิดแท้ เขาบ่ทันเกิดบ่ นี่อยู่นำแบบนี้จ้ะ ปีที่แล้วนะ ตั้งจุกุจิกิอยู่แหม ปีนี้คือว่ามิดแท้ ปีนี้แหม แม่นุชย่างเบิ่งก่อน แถวนี้แหม ปีที่แล้ว ปีนี้คือบ่เห็นเห็ดอิหยังก็บ่มี เห็ดบงเห็ดเบื่อก็บ่มีจ้ะ บ่ได้ดอกมั้งมื้อนี้เห็ดเผิ้งหวาน เห็นเพิ่นเก็บแถวทางไปทางออสโล ทางสวีเดน ฟินแลนด์ บางหม่องเพิ่นเก็บแล้ว บัดถ้าแม่นุชคือบ่พ้อแหม เบอร์เกนแหม คือมิดแท้จ้ะ บ่ได้เห็ดเผิ้งจักดอกแหม โอ้ย มิดคัก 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 ปกติแล้ว โอ้ มาซะก็แบบ ตั้งตั้งตั้งอยู่ได้เห็ดน่ะ ปีนี้มิดเลยจ้ะ นี่แม่นุชมาหม่องเก่า หม่องที่เคยเก็บประจำ บ่มีจักดอกเลย บ่ได้ดอกมั้งมื้อนี้เห็ดเผิ้ง สงสัยสิบ่ทันเกิดจ้ะ บ่มีเลย โอ้ย มาเมื่อยซื่อๆ มั้งนี่เนาะ จ้ะ นี่ปีที่แล้วนี่หม่องนี่ แม่นุชมาพ้อหม่องเดียวแบบ โห มีแต่ดอก ดอกกำลังตุ่มๆ จั่งซั้นจ้ะ เต็มไปเบิด บ่มีเลยแหม นี่จ้ะ แม่นุชถ่ายเบิ่ง ปีที่แล้วแม่นุชเก็บอยู่แถวนี้ คือมาเบิ่งแบบ โห นึกว่าคนเอามาตั้งเรียงไว้จั่งซั้นแหมจ้ะ นี่ เกิดอยู่หว่างจั่งซี้น่ะจ้ะ เต็มเลยเด้ ปีที่แล้วนี่แม่นุชจำได้เลยหม่องนี่ แม่นุชย่างกลับมา นี่ นี่ เรียงกันแบบ โห เป็น 10 20 ดอกจ้ะ แล้วก็อยู่หว่างนี่แม่นุชเก็บเห็ดคันตาเลนสกา เต็มอยู่จ้ะ บ่จักเห็ดหนังไก่ บ่จักเห็ดเผิ้ง บ่จักเห็ดคันตาเลน เห็ดมันปูนี่จ้ะ ว่าปีนี้มิดเลยนี่ แม่นุชจำได้เลย แม่นุชเก็บอยู่หว่างนี่ล่ะนี่ เรียงกันตั้งจุกุจิกิอยู่แหม ปีนี้บ่มีเลยนี่ มาเสียเที่ยวซื่อๆ มั้งนี่ โห ทางพุ้นก็จะเป็นบ้านพักตากอากาศเขาเจ้าจ้ะ บ่มีเลย บ่มีเลย ย่างมาหม่องเก่าหม่องที่เคยเก็บเคยหา บ่มีเลยจ้ะ มิดคัก มิดซีรีเลย พุ้นทางหลังแม่นุชอัน เป็นบ้านพักตากอากาศเขาเจ้า บ่ได้ดอกมั้งเห็ดเผิ้งบ่มีอีหลี เห็ดบงเห็ดเบื่อก็บ่ทันเกิด เกิดอยู่แม่นุชเห็นก็บ่หลาย ได้ kantarell มานี่น้อยเดียวเอง เดี๋ยวย่างไปอีกจักรอบนึง ถ้าเกิดบ่พ้อแม่นุชก็จะออกกันละเนาะ เมื่อยแหม อันนี้น่าจะเป็นเห็ดเบื่อจ้ะ เห็ดน้ำมงน้ำหมากก็บ่เห็นเด้จ้ะ ปกติเห็ดน้ำหมากก็จะหลายหลาย ที่ดอกสีเหลืองสีแดงน่ะเนาะจ้ะ เห็ดน้ำหมากเนาะ แต่ปีนี้บ่ทันมีหยังเกิดมาอยู่จ้ะ แนมเบิ่งก็ยากเด้ เพราะว่าใบไม้เขาเริ่มเหลืองแล้วเนาะ เห็ดมันปูก็จะสีเหลืองๆ เนี่ยแถวนี้เห็ดหนังไก่แม่นุชจำได้แม่นุชเก็บแบบได้เป็นตะกร้าเลยเนาะ ปีนี้คือมามิดแท้ บ่ได้เห็ดเผิ้งจักดอกเลยนี่ มิดคัก แถวนี้เคยเก็บเห็ดหนังไก่ แม่นุชคิดว่าเขาน่าจะบ่ทันเกิดเนาะ เพราะว่าเพิ่งจะเป็นต้นสิงหาจ้ะ นี่จ้าแม่นุชย่างมาพ้อนี่ เห็ดมันปูจ้ะอันนี้ นี่ เห็ดมันปูอยู่หมู่น้อยๆหมู่หนึ่ง ทางนี้ก็จะเป็นนี่จ้ะต้นบลูเบอร์รี่ก็จะประมาณนี้แหละ แต่เห็ดมันปูนี่แหละจ้ะมื้อนี้เนาะ นี่ เดี๋ยวแม่นุชเก็บก่อนจ้ะ นี่ เนี่ยจ้ะแม่นุชพ้ออยู่มันจะเกิดอยู่แบบนี้ นี่ ดอกใหญ่เติบอยู่จ้ะ ย้อนแสงแน่หน่อยนึง นี่ มันจะเกิดอยู่ใต้ต้นมอสแบบนี้ หม่องนี้แม่นุชจำได้แม่นุชก็เลยย่างมาเบิ่ง หม่องนี้ปีที่แล้วก็เก็บ เขาจะเกิดอยู่หม่องเก่า จะเคลียร์นี่ออกเห็นบ่ ดอกยังอ่อนๆอยู่จ้ะ นี่เบิดละ แค่นี้ละจ้ะ เบิดแล้ว มักบลูเบอร์รี่แหม เก็บมากินก่อน <laughs> บลูเบอร์รี่จ้ะ อีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์จังมาใหม่เนาะ อีหยังก็บ่ได้แหมมื้อนี้ <laughs> ได้เห็ดอัน kantarell หรือว่าเห็ดมันปูหน่อยนึงจ้ะ ฮ้อนหลายแม่นุชถอดหมวก เสื้อกันฝนก็เอามาจ้ะ ย้านฝนตก บ่ได้อีหยังเลยแหม เดี๋ยวสิโทรให้สามีมารับแล้วล่ะ อีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์แม่นุชค่อยจะมาใหม่ โอ้ย ฮ้อน เห็ดอีหยังก็บ่ทันเกิด ปกติอัน มันต้องมีมั่งนะ อันนี้มิดคัก โอ้ย ฮ้อนจ้ะ แต่ว่าลมมามายืนตรงนี้ก็คือจั่งเย็นๆอยู่ ฮอดยามมันล่ะเนาะ ถ้าฮอดยามมันมันก็น่าจะเกิดแล้วล่ะ คิดว่ามา มาก่อนเวลาที่เขาเกิด ก็เลยบ่ได้ แม่นุชโทรให้สามีมารับละจ้ะ เพิ่นว่า ท่าซะก่อน พวกเฮายังกินไอติมอยู่เพิ่นน่ะ แม่นุชเลยว่าโอ๊ยบ่ต้องฟ้าวดอก ยังอยู่ในป่าอยู่ กำลังจะย่างออกไป แถวนี้แม่นุชเคยเก็บ เห็ดอัน kantarell แหมจ้ะ บ่เห็นมีเลยเห็ด kantarell เห็ดมันปู เห็ดอิหยัง บ่แม่นเห็ด เห็นใบไม้ว่าแม่นเห็ด บลูเบอร์ลงบลูเบอร์รี่มันร่วง มันอัน คนมาเก็บไปเบิดล่ะ เห็ดก็บ่ได้ บลูเบอร์รี่ก็ได้น้อยหนึ่ง บัดยามพ้อหลายๆผัดบ่เก็บ บัดยามบ่พ้อผัดจะเก็บ แม่นุชก็ได้ เห็ด kantarell ที่เคยเก็บก็บ่พ้อแหมหม่องนี้ ได้ เห็ดหน่อยหนึ่งจ้ะ ได้แค่นี้ล่ะ ได้แค่เห็ดมันปู เห็ดเผิ้งบ่ได้จักดอกเลยจ้ะ เห็ดเผิ้งหรือว่าเห็ดเซนซบหรือว่าพอร์ซินีอิหยัง บ่พ้อจักดอกเลยจ้ะ เห็ดบงเห็ดเบื่อก็แทบจะบ่มีเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้ นี่ แค่นี้ก็โอเคแล้วล่ะแม่นุชว่า ไปจ้ะ โอ้ย ฮ้อนอยู่เด้ ที่แรกใส่หมวกเอาเสื้อกันฝนมาอย่างดี ย้านฝนตกห่ำแหมจ้ะ บัดมื้อวานว่าฝนจะบ่ตก มื้อวานแม่นุชก็มาแล้วเด้จ้ะรอบหนึ่ง มาแล้วพอดีฝนตกแฮงๆก็เลยเมือ บัดมื้อนี้ มาเตรียมพร้อมขนาด เทิงเสื้อกันฝนเทิงหมวก ฝนบ่ตกวันนี้แดดแจ๋เลยจ้ะ โอ้ย ไคอยู่แหมบ่แพ้ บ่อัน บ่แพ้ บ่พ้อฝน ปีนี้แกะก็บ่มีเลย ปกตินี่แม่นุชย่างมาหาเห็ดปีที่แล้ว แกะสิแล่นนำก้นแม่นุชเด้ แกะแล่นนำก้นแบ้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 พะนะ พามาเลาะป่าเก็บเห็ด วิถีเมียฝรั่งบ้านๆจั่งซี้ล่ะจ้ะ มาเก็บเห็ดก็แต่งหน้าสิวะ ก็ข้อยแต่งหน้าเฮ็ดคอนเทนต์นี่ล่ะเนาะ <laughs> สั่นตั๋ว เข้าป่าก็อยากงามตั๋วเนาะ จ้ะ เบิ่งแหน่จ้ะ เถียงนานอร์เวย์เนาะ พุ้นน่ะ บ้านฟาร์มเมอร์แหม บ้านเจ้าของฟาร์มเขาเจ้า หลังใหญ่ใหญ่ โอ้ย ไสล่ะ ลูกผัว โอ้ย เมื่อยติ จ้า มื้อนี้แม่นุชก็พาเข้าป่ามาหาเห็ดเนาะ พอละจ้าได้ส่ำนี่ บ่มีเลยเห็ดเผิ้งบ่ได้จักดอกแม่นุชก็ได้เห็ดมันปูมาหน่อยนึง ได้เห็ดมันปู เก็บบลูเบอร์รี่เนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละจ้าอยากกินเห็ดเผิ้งเห็นเขาเจ้าหาทั้งเมืองหลวงของนอร์เวย์ทั้งสวีเดนทั้งฟินแลนด์อีหยังเห็นเขาเจ้าเก็บแหมทั้งเบอร์เกนนอร์เวย์เพิ่นบ่มีแม่นุชก็งงๆเนาะ ไปหม่องที่เคยเก็บทุกปีก็บ่มีเลยจ้ะ วันนี้แม่นุชก็จะออกจากป่าละจ้าก่อนออกจากป่าแม่นุชก็ฝากไว้นะคะสำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลค่ะก็เหมือนเดิมเนาะแวะเข้ามาแนะนำติชมค่ะก่อนจากไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะสำหรับคลิปนี้แม่นุชก็ล่ำลาไปแล้วค่ะพร้อมกับบรรยากาศป่าๆแบบนี้นะคะไปละค่ะ บายค่ะ บาย